ไอ้ป๊อปแม่งไปดับดูกระนูปรัง
<laughs> ไอ้สัส
แรง
โอเค
นี่เปิดวิทยุแล้วก็คอมแรงคอมแรงครับคอมแรงคอมแรง
โอ
เออ
<laughs> อะไรพวกเราตอนนี้ก็มาอยู่กันใน The Forest เว้ยภาคที่อะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเอาลงก็รู้เอง
เย่
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแม่
เย่
มั่วจัดเลยแย่มั่วทรงจัดเลย
งคนจีนนี่
<laughs> มั่วทรงจัดเลยแย่ภาคกูมั่วมั่วมากเลยแย่ตอนนี้
เอ้ย
เอ้ยต่อไปแบบต่อไป
กูอยากบอก
กูจะทำตามใจกูทำไม
ไอ้เหี้ย
ใครจะทำไมวะแย่
ต่ำใจ แล้วใคร
ไม่รู้
พ่อแม่
มันสร้างเชี่ยอะไรเนี่ย
ก็มึง
เอ้ยนี่
เต้ว่าเต้ว่า
จัดสุดยอดเลยจัดเห็นไหม
นี่กูหายไปแค่กูหายไปแค่วัน
นี่เว้ย
ไอ้เหี้ย
สองวันนี่มึงเปิดโปรไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เว้ยเนี่ย
ทางการแม่
เดี๋ยวกูจะใส่เบื้องหลังมาในคลิปเว้ยเพื่อไปดูเว้ย นี่
โอ้ย
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บโอ้ย
เฮ้ยรถกู รถกูไม้กู
ไปมาบางทีเลย
เยอะมากเลย
มันทำที่อะไรพังไปบ้างเนี่ยเสียงพังเต็มหูกูเลย
เออ
เฮ้ย
เอ้ยบ้านหายไอ้เหี้ย
อุ้ย
เนี่ยเบื้องหลังของความสำเร็จของพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงเปิดโปรใช่ไหม
ไม่
โคตรน่าเศร้าอ่ะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออ
ทำไมวะ
บ้านใหญ่อ่ะพังเลยสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งมันมาชนตูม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 
มึงสร้างอย่างนี้ ไอ้
กับดัก
หมดอารมณ์อะ
ที่นี่ก็
นี่
เดี๋ยว
ขึ้นมาดูความสำเร็จของพวกเราเนี่ย
เดี๋ยววะเชือกอยู่ไหนวะ
โอ้ ความสำเร็จ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย สุดยอด
โอ้นี่แหละ
เชือก
เยี่ยม
ความสำเร็จ
เอาจริงๆ
ไปเลย
ของพวกเรา
มึงสร้างไอ้ตรงนี้มึงไม่ต้องสร้างก็ได้นะมึงกระโดดข้ามก็ได้
เยสลิฟไอ้เหี้ย
เต้ว่า
ลิฟต์แบบมันนวลนี่มันนวลนี่มันนวลลิฟต์
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนิกแอบมาทำบ่ดิกูยังไม่เห็นเลย เนี่ย
ไม่กูทำตอนที่มึงอยู่ด้วยนั่นแหละ มึงลืมแล้วเหรอ
ทำไมกูไม่เห็นวะตอนนั้นกูไม่เห็นนะลิฟตอนนั้น
ไอ้บ้านต้นไม้พังเป็นก็เออ
เห็น
ใช่เหรอวะทำไมกูไม่เห็นวะลิฟกูเห็นแต่เราทำไอ้พวกเนี้ยแล้วทีนี้เราก็ออกเลยเว้ย
เอ๊ะ มึง ไอ ไอปั้นยังเห็นเลย
เหรอ
ใช่สัตว์
ทำอะไรดี
เอาไปหาชุด
เอากูไปเอาขวานก่อน
ทำอะไรดีทำอะไรดี
ดำน้ำไงเอาขวานก่อนนะ
ใช่ใช่เอ้ยไป
เอากูไปเอาขวานก่อน
ไปพวกเราไปเอาขวาน
เอาโอเค
แดก
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยว
ข้าวก่อน
จะเร่ง speed คลิปฟึบ
มาทางนี้เลยมา
มึงไม่ปักป้ายไว้วะไอ้แบบ
โอ้ยเหี้ย มนุษย์ค้างคาว
นี้
เฮ้ยทำนี้
เนี่ยถ้ำเนี่ยถ้ำอยู่ใกล้บ้านเราเลยเว้ยเหี้ยโคตรสุดยอดอะ
ได้เวลาเก็บ
ทำไมพวกกูไม่ดูอะ
<laughs> พวกกูก็เพิ่งรู้แต่ไอ้เติ้ลเมื่อตอนนั้นแหละ
กูก็ เออ สำรวจเส้นทางเอาเนาะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยแหลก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 อ๋ออ๋อ
โอ้ยเฮียค้าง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 
แป๊บนึงนะ
โอ้พวกคอมกากเอ้ย
สร้างไอเดียไปไหม
คำกาก
แหมไอ้เหี้ยชอบเยี่ยมหลักกับชาวบ้านยังเสือกด่า
ยังไงวะ ไงวะไม่ปัญหา
ต่อ
มึงอยากรู้ตัวทีอยู่บนเครื่องบินไหมป๊อบ
<laughs>
ว่า
น่าจะทางนี้แหละเนาะ
น่าจะทางนี้เออทางนี้ยังไงบ้าง
อันนี้แหละเว้ยตอนนั้นเราตรงดิ่งมาเลย
แป๊บนึงกูชักดาบก่อน
เนี่ยแหละหมวกเนี่ยแหละกูจำได้ก็ตรงไปอีก
เฮ้ยตังดอกว่ะ
โอ้ขนมขนม ไอ้เหี้ยส่วนหัว
นี่ส่วนมา
ขนมขนม
เรามีแล้วส่วนหัวสัตว์จะดีใจเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยมัน อ๋อนี่ไงเจอละ
ไหนคบเพลิงที่กูสร้างไว้วะ
นี่เลือดเต็มเลย
ใครมีไฟฉายเปิดไฟฉายนะครับ
ไฟฉายกูเปิดอยู่ตอนนี้ไฟฉายกูทานหมดยังกะ
เออ
ไปทาง
ฐานไม่ได้มาตรฐานนี่
ให้กองไฟเลย
ไปเสียง
อ๋อมีเสียงมีประเด็นไว้เฮียเอาไงวะ ต้องจัดมาไหมจังหวะนี้
นี่จุดกองไฟไปกัน
เดี๋ยวเกือบตกหลุม
ไปทางไหนวะ
ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวนะส่องไฟฉายไปหน่อยดิฝั่งนั้นหรือเปล่า
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไม่ใช่ฝั่ง
เจอเจ
เสียง
ไม่แน่ใจ
นี่
มันใช่ทางนี้วะ
ไม่ใช่อ่ะนี่ไม่น่าใช่อ่ะปกติเดินเข้ามาปุ๊บมันจะมีเป็นทางเลี้ยวอ่ะมันจะมีทางเลี้ยวที่เป็นเชือกเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อีกทาง เฮ้ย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 กูเกือบโดดลงไปข้างล่างเลยห่าเอ้ย
เออเออใช่
เฮ้ยกูได้อาวุธใหม่
ข้างล่างเนี่ย ไอ้เหี้ยนี้
สวย
ไอ้เหี้ยเช่แม่งมาแล้วป่วนพวกกูเลย
เอิมเอิมเอิม
เออตกใจสัตว์หน้าหี
มาแดกน้ำในถ้ำไม่ได้เหรอวะเออ
เอ้ยเฮ้ยเส้นทางนี้ติดหัวแล้วมันรู้สึกคุ้นเคยอะ
นี่ไง
รู้สึกคุ้นเคย
ทางแยกเลย
มันก็คุ้นทุกที่อ่ะ
มีทางนี้ด้วย
ชีวิตจริงอยู่ในถ้ำก็คุ้นเหมือนกันอ่ะ เนี่ยฝั่งนี้ก็คือ
แล้วทางนี้มันไปไหนวะ
เฮ้ยทางนี้มันไปไหนวะทางใหม่แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ทาง ทางที่มีรอยเลือดอะมาทางนี้มา
นี่ไง
เออเดี๋ยวค่อยไปเป้าพากูไปเอาขวานก่อน ตั้งบอก
ไป ไส้ไป
ตามรอยเครื่องในอะ
แล้วใครมาทำเครื่องในตกไว้แถวนี้วะ
นี่ทางนี้แหละ
เอ้ยนี่เจอแล้วมานี่ทางนี้ทางนี้
เนี่ยทางนี้แหละ
อ่า
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเอ๊ะมันมีทางใหม่ที่เรายังไม่ได้ไปอยู่ตรงที่ไอ้ป๊อปมันทุบอ่ะ
แล้วก็ลง เออไอที่ ทุบเมื่อกี้
เออที่ทุบอ่ะ
อันนี้ลงไปคือเจอขวานเลย
กูอยากได้รถไฟฟ้าว่ะ
เอาไปทำอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมันมีนะเว้ยรถไฟฟ้าเกมเนี่ย
เออมันมีอยู่
เฮ้ยเอาไว้หันตัวตัวใหญ่ไงมันหันแบบเงี้ยนเงี้ยนเลยอะ
แต่เราจะได้ใช้
อย่างงั้นเลยวะ
เงี้ยนเงี้ยนอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
เออ
ยาเต็มแล้วเนาะ
กินยาแล้วเก็บใหม่เลือดกูไม่เต็มพอดีเลย
ทดสอบ เออยากูหมดพอดีเอาค้างค้างค้างทำไมกูค้างวะเอาโอเคกลับมาแล้วเอา
เททำไม เฮ้ย
มัน
ลูกธนู
เฮ้ยของโปรดกูเฮ้ยน้ำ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  เฮ้ยเชือกด้วยเชือกนี่กูก็อยากได้เนี่ย
โอ้
ในขวานวะอ๋ออยู่นี่เดี๋ยว
เออเอาแม่ง เอาแม่งหมดอะจังหวะเนี้ย
เฮ้ย กูได้แปรงทาสี
โลภอะความโลภ เฮ้ยไหนวะ
เอาทำไมกูเก็บขวานไม่ได้วะ อ๋อกูมีขวานอย่างนั้นนี่หว่า
เออวะนี่ไงแปรงทาสี แล้วก็เอาจุ่มสี
ไอ้แปลงมัน แปลงมันกูจำไม่ผิดมันทำไงวะกูไม่รู้อะ
ไม่รู้
อะไรเนี่ย ผลวิจัยอะไร
เอาไว้ทาสีอะ
ของร่างกายมนุษย์
เอาไหม
อืมไปไหนต่อดี
ไปเอาชุดว่ายน้ำ
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ
เออเอาชุดว่ายน้ำ
ทางที่ไอ้
เรา
ไป
ทางที่เจอ
เอาชุดประดาน้ำ
เราเรากลับบ้านแล้วก็ไป
เออ
ใจ
ชุดว่ายน้ำกัน
เออไปเอาชุดว่ายน้ำก่อนก็ได้ ทางนี้เดี๋ยวกูค่อยมาสำรวจอีกหนึ่ง เดี๋ยวกูจะสร้างบ้านอยู่
กลับบ้านไป ดูบ้านก่อน
สาขาทะเล
มันจะได้ปลอดภัยใช่ไหม
เออ เดี๋ยวไปเอาชุดแม่น้ำเสร็จเดี๋ยวกูจะไปทะเล
ไอ้ป๊อปแม่งไปดับดูกระนูฝรั่งเนี่ย
<laughs> ไอ้สัส
เหี้ยเลยอะเหี้ย
เฮ้ย
ดำดูไงวะ
แต่แม่งแจ่มเลยช่วงที่แบบฝรั่งมาเที่ยวทะเลแบบตอนซัมเมอร์
นั่น
อ๋อเอ้ย
อะไรเงี้ยสุดยอดเลยเลย
เอ้ยกู
หรือว่าเราจะไปเอาปืนกันดีวะ
เฮ้ยปืนแต่ปืนมันต้องสะสมนะสะสม
เออกูอยากได้ปืนนะเว้ย
ใช
พวกเศษแต่เศษมันอยู่ไปทั่วทั้งแบบมันดักมันบอลนะเฮีย
่
เฮ้ย
จุดพวกแบบไปเหี้ย
<laughs> ตืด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 ซิกาซิโดเอ
กู
ดากันผ่อนมือ
กู ได้
ดราก้อนบอล
ได้
อือ
ส่วนปืนมาสองอันแล้วไก่ปอบสองคนเอ้ยมันใช่ทางนี้เหรอวะ
กูได้อันเดียวเอง
มีชิ้นส่วนของเขามี
ทาง เอ้ย
ทางกลับนะ อืม
ไหนทางกลับวะ
อ๋อ อันนี้กี่ไปไหนวะ
อ๋อนี่ทางนี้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 
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เฮ้ย
เออ จบละ
ไม่ใช่ออกไปข้างนอกแล้วมันมืดนะ
ก็ทำใจเหี้ยเอ้ยมืดจริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
<laughs> เออมันมืดนี่
ไม่ไม่มืดหรอกไม่มืดหรอก
โอ้
ไม่มันมืดแล้วมัน
สว่าง
โหลดดิ้ง
มืดแล้วไอ้เหี้ย
โอเค
มืด
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ อตั้งข่าวไอ้สัตว์เอ้ย
โอ
ทำไงดีพ้วกเรา
ทางหัวดอน
ทำใจไอ้เหี้ยนอน
เสียบหูชิบหายเลยฮะ
วิ่งวิ่งดีครับผมวิ่งดีครับ
บ้าน
ไม่เห็น
ผม
เฮ้ยบ้านกูบ้านกู
วิ่งดีครับผม
มันทำบ้านกูป่าวะ
โอ้บ้านมึงพังกลับบ้านไปบ้านกลับบ้านไปมันเหลือแต่ซากเลยเหี้ย
ทำอะไรบ้านกู ทำอะไรบ้านกูป่าวะ
กูวิ่งแล้ว
ไม่ใช่กลับ
โอเค
กูไม่รู้
บ้านไปมันเหลือแต่
ไม่มี
กูวิ่ง
ซากเลย
ใครทำอะไรบ้านกูสุดยอดดีมาก
<laughs> ยังไม่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยนอนไปนอนนอนมันนอนตรงไหนวะนี่
จุด จุด
กูตกใจที่มึงวางไอ้วางไอ้เหี้ยเนี่ย
นอนนอนเลยก็ได้มา
รีบนอนเลยดีกว่าอ่ะ
เอ้ยนอนไม่ได
อืม้
ครับผม
เกินบังคับให้กูไฟท์บ่นี่
อ้าว
นี่ไง นี่ไปนั่งดูดาวสุดยอดเลย
นั่งดูดาว
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
มองดูดวงดาว
รูปนี้
นี้
ละเมอไปไกล
อืม
นะแล้วก็ฝึกกิงธนู
นี่
กลมเยอะจังวะ
ไอสัตว์แม่งอย่างนี้มันก็เกินไปละ
เออเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าว
เออ
พุ่งชาร์จกู
อย่างนี้ก็เกินไปอย่างนี้ก็เกินไป
เอ้ยมันใส่หน้ากากด้วยมันใส่หน้ากากเหมือนมนุษย์ด้วยเฮียพวกนี้มันเป็นคนป่าอัปเกรดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงมัน
เชี่ยเยอะเลยสัตว์มาเยอะเลย
มันดุขึ้นเนี่ยมันดุขึ้นนะ
แล้วอ่ะ
ห้าวไอ้สัตว์ห้าวไอ้ฮะกูรักคนป่าเป็นชีวิตจิตใจไอ้สัตว์มา
ขอ
มาดิหิวเฉยเลยกู เชี่ยแล้ว
อ่าเชิงนี้กูหิวอยู่ด้วยอยากกินคนป่าว่ะ
อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวออกไปช่วยแป๊บนึง
เออเออมึงรีบมาเลย
มาแล้ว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 
กูออกมาแล้ว
ได้ยินแต่เสียงอ่ะ
ดูดีมานาอยู่
ไม่เจออะ
นี่มึงห้าวไอ้ห่า กูรักคนป่าไปชีวิตจิตใจเอาบักก็เอาบักบักคนป่าบักเอา
เฮ้ย
มันหมดยังหมดยัง
โอ๊ย โอ๊ย
กูแบกศพมันไปเผาก่อน
ยัง มาแล้ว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 
พักไอสัตว์เฮ้ยได้ละ
คนป่าบั๊กเกมนี้ทำไมน้ำมันยังมันยิ่งแต่มีบั๊กวะ
ขุดออก
เหี้ยของกูบักตีเองไอ้สัสโคตรเชี่ยเลยขนาดกูบล็อกแหละ
ป๊อปป๊อป
ดาบกูตีเอง
คนป่าตายยังแถวมึงอะ
สตาร์เบิร์ดตีมเฉย
เอ๊ะมันมีด้วยมันเอาไว้เล่นพวกเกมไอ้นั่นน่ะไอ้พวกเกม ไอ้พวก FPS อ่ะไอ้พวกเกมไอ้พวก Battlefield อ่ะไอ้นี่มันแบบ
เออตายแล้วหนึ่ง นิกเดี๋ยวเตรียมซ่อมด้วยซ่อมปกโป๊กเดี๋ยวกูมึงซ่อมอะไรก็ได้เดี๋ยวกูอัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ได้ได้
นี้ให้
เอ้าไปใช้กู
เดี๋ยวกูตีเอง
โอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยว
ทานจะหมด มัน เหลือกี่ตัวเดี๋ยวกูจัดการเองกูอยากลองทดลองอาวุธใหม่อ่ะ
ตายละตายละ
หมดแล้วเหรอ
ไหนวะเอาวิ่งหายไปไหนหมดแล้ววะไม่หนีแล้ววะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวซ่อมบ้านไปนะ
เออได้ศพมันมาศพหนึ่งอยู่
ตัวสุดท้าย
มีลูกดอกพิษ
กูมีอาวุธใหม่
อยู่ฝั่งนู้น
บอกเลยนะ
นี่ไง
บอกเลยนะว่าแบบตาย
ปึ๊บ
นี่ป๊อปมึงดูกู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 
ตะ ปบกูใหญ่เลย
เฮ้ยไหนไหนกู
อ่ะ เฮ้ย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 เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตีต่อเอง
ขอทดสอบลูกดอกหน่อย อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยโดนกูโดนกูใจเย็น
เบิร์นเบิร์นเบิร์น เบิร์นเบิร์น
เอ้ยเหลือไว้ให้กูอันหนึ่งเหลือไว้ให้กูอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยถอยถอยถอยกูลงน้ำก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคมันตายแล้วมัน
กูจะตายด้วยไอ้เหี้ยจัดไอ้ห่า
สูงแล้วมันสูงแล้ว
ก่อน
กูบอกว่าเดี๋ยวกูตีเองทีนี้เป่าไม่ยั้งไอ้สัส
เบิร์นเบิร์น
ไอ้เหี้ย
เบิร์น
ใจเย็นน้อย
นี่ไงเขียวเขียวปื้อเลยเนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะสเปรย์ใช่ไหม
เบิร์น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 
พอแล้วจัดพอพอพอมันจะโดนกูนั่นไงไอ้เหี้ยโดนกูอีกแล้ว
เบิร์นเบบี้เบิร์นเบิร์นเบบี้เบิร์น
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยจัด แม่งเอ้ยกูจะตายเพราะมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไอ้มันฟัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตีกูวะ
ไม่ใช่กู
เอ้ป๊อปไม่ตัด
อะไรใช่ไหม
โดนกูขอสองรอบ
กูว่ามึงเบิร์นทีเดียวพอแล้วเดี๋ยวกูลุมตีให้ไป
อะไรกันอะไรกัน
โอเคโอเค
วางวาง
ไอ้เหี้ยกูจะตายหา
เราต้องการอาหารเราทำ
กูชอบว่ะเฮีย เชื่อเลย
เบิร์นเบบี้ปืนเฮ้ยแต่ว่ากูฉีดพิษใส่มันมันจะกินได้วะเนี่ย
เออ
เอ้ยกินได้แหละ
ก็ย่าง
โอ้
กินไปเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวให้ป๊อปงง
อะเผาย่าง ลองเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่
เอาละพวกเรา เดินทางต่อ
กูเป็นหนูทดแลงตั้งแต่สเปรย์มาแล้วนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้มันเป็นแบบวิวัฒนาการ
ป๊อป ป๊อป
ฮะ
ขอ burn หน่อยดิ
เบิร์นเหี้ยอันนี้เผากูตายเลยแหละไอ้เหี้ย ไอ้ห่า
เทพเจ้าเดินทางมาแล้วนะครับผม
ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนวะ
เออ
ไปเลยในฐานะที่มึงรู้ทางไอ้นิกนำไปเลย
โอ้พวกนายช้าเกินไปพวกเราเรารวดเร็ว
รวดเร็ว
รวดเร็วเสีย
พริ้ว พริ้วไหวดังสายน้ำ
ไหม ไม่เห็นซากเรือที่ตรงกลางไหมกูจำได้นะกูแต่มันต้องใช้ชุดประดาน้ำไปอ่ะกูเคยเล่นอยู่
เห็น เห็น
ซากเรือมันจะมีท้ายเรือข้างล่างมันจะมีแบบมีหน้าไม้เออใช่หน้าไม้ หน้าไม้
ได้เลย
เป็น
อยู่ใต้น้ำ
เฮ้ยตรงนี้มีเทปนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ สมอ
ไหนวะ
มีเทป
ยักษ์เหรอ ไอ้สมอยักษ์
เอ้ยนะกูอยากได้สมอยักษ์
เนี่ยหมอยา
เฮ้ยโน้ตบุ๊ก
เอฟ
สมอดิก
ใครวะ
สมอยักษ์
เฮ้ยให้ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยดิไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้
ไหนวะ
ได้ไอ้ดี
โอ้ยสมอยักษ์
ไหนวะ
ขวดเหล้า
ไป เดี๋ยวมืดก่อน
ขอยากไปเสีย
ไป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 
โอ้ยจะมืด
เฮ้ยถ้ามึงเอาชุดประดาน้ำต่อไปไปเอาหน้าไม้นะไปมันอยู่ตรงสักหนึ่งฝั่งนู่น
ได้ ได้เลย
มันอยู่ไหนกันวะ
รอยป้อมกัน
ป๊อปเทพ
ระเบิดแถวนู้นอยู่
อ่า
เดี๋ยวกูเช็คอาวุธก่อนเมีย
มาแล้ว
ธนูอย่างเรียกว่าธนูเนี่ยมันเรียกว่ากิ่งไม้พันเชือกมากกว่า
กิ่งไม้พันเชือกจริงไอ้เหี้ยเรียกว่าธนูไม่ได้เลยที่กูใช้เนี่ย
เออมันเรียกว่ากิ่งไม้พันเชือกอะ ไล่กูลงละกูเปิดก่อนเลยมา
แป๊บนะ
นี่ไง ไปเลย กูลงแล้วโอ้ loading ด้วยโอเค
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรลึกเลย
กูจะโดนเหี้ยวะเนี่ย
กูจะเจอโจทย์มั้ยวะเฮ้ยแป๊บนึงกู
เจอบอสดักที่กูร้อง
โอ้เอ้ยเฮ้ยเฮียค้างค้างค้างโอเคหา
แม่ง
โอ้โหเสียง
ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วแม่งเจอดักนะเว้ย
ถ้า
ว่าเจอ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยดักจริงๆดักจริง
อ้าวเชี่ยแล้ว
เสียงมันใกล้มากอ่ะ
โอ้
ๆออกเปรี้ยวเอ้ยไม่ เดี๋ยวกู support ตรงนี้ให้
เดี๋ยวกูอีกตัวหนึ่งไง ท่านเล่นกับตัวนั้นไป
โอเคเอ้ยคนละตัวเออเล่นต้องเล่นเล่นกูปาแฟตอยู่
มาเดี๋ยวกูเป็นสายคบเพลิงให้มา
เรา
ไป
กูเปิง
โอ้ยใครชนกู
แม่งมาตีอีก
เอ้ยตังเต็มเลย
เดี๋ยวกูจัดเองเดี๋ยวกูจัดเองถอยเลยถอยเลย
กู drop ตังค์อยู่แล้วนึง โอเคเฮ้ยเอ้ยมีคนตายวะ
เออเรียบร้อย ตายละมันตายละ
ไปตรง
ดูดิมีของไหม
ตายจริงๆสักทีดิเฮ้ยโอเคตายละ
ไม่มี
ข้างข้างข้างหน้ายังมีสิ่งใหญ่เยอะเพื่อน
มันตายยัง เออเออเฮ้ยตรงนี้อ๋อ
เฮ้ย ผ้าเต็มหมดเลย
แป๊บนึงกูครบเออไฟฉายกูทานหมดนี่
เฮ้ย
มาทางนี้มา
เดี๋ยวทำไม
นี่มันจีซัตนี่วะเฮ้ยกูเจอ
กู
โอ้
จีกูเจอไม้กระเหตุจีซัตด้วย
อุ้ย
โอ้ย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 เคยตีเอ้ย
เฮ้ย
หลบลูกพี่
เลือดกูจะหมด
โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย
โอเค
เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเสียงกูเจอประเด็นเดี๋ยวกูเตรียมระเบิดเลยแป๊บนึง
เฮ้ย
ออก
เดี๋ยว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 
โอ้ภาพวาด
ไม่เดี๋ยวกู support เดี๋ยวกู support
โยนระเบิดลงไปไหม
เดี๋ยว ส่งไปอ่ะโยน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 ไปโยนไประเบิดอะไรของมึงวะเนี่ย
มา มา
ระเบิดไฟไง
ใช้ดาบดีกว่าวะมา
มันไม่ใช่ระเบิดแล้วแบบเนี้ย
สามตัว
อย่างเรียกว่าระเบิดเลย
เฮ้ยไอ้นิก
เฮ้ยโดนด้วยโดน
เฮ้ยระเบิด
ระวัง
ถอยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูคาบคบเพลิงให้ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจูกว่ะมันจูกว่ะ
เฮ้ยจัดเขาจะใช้อาวุธในตำนาน
อืม
โอ้มองไม่เห็นใครก็ได้ส่อง
ของเองนะเว้ย
เอ้ยใช้เลยเบิร์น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 
ไฟคน ส่องไฟคนหนึ่งดิโอเค
เบิร์นพี่เบิร์น
ได้ได้เดี๋ยวกูจัดให้
ไดเองไดเอง
เอาเลยเอาเลย
นี่
ได้
ไดเอง
นี่สับสับ
เองเดี๋ยว
ได
เดี๋ยวได้เองเดี๋ยวได้เองเฮ้ยสว่างขึ้นนั่น
ได
นี่เสียงโคตรน่ากลัว นี่ก็เปิดลำโพงอยู่เนี่ยฟังกูแบตหมดเลยเฮีย
ตายซะ
เฮ้ยเบิร์นเบิร์นเบิร์น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง burn กูระวัง burn กูนั่นไอ้เหี้ย
เอาไม่ทันละ
ไอ้ป๊อปโดน
เอ้ย
burn อย่างว่า
โอ
อะไรวะไอ้ป๊อป
้ยเป็นไรนักหนาวะกับกูดิ
กูไม่เกี่ยวนะ ไอ้ป๊อป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเป็นไงการโดนเผาวะ
ทีม
มึงนี่เป็นตัว โดนเผาตั้งแต่โดนกูเผา
กูไม่เป็นหนูทดลองไฟชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
มึงโดนเผาหลายรอบเฮ้ยเฮ้ยพา
มึงมันร้อนแรงอ่ะป๊อป
<laughs> ร้อนแรงร้อนแรง
เหี้ย ร้อนแรงจนจะตายแล้วกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอากระดูกมา
กูโดนเผาทีเดียว
ทำชุดเกราะก่อน
ไอ้
ตายเลย
ตั้งรถเผา เชื่อดึกว่ะเฮ้ยมันมีลงสองทอดนะแป๊บหนึ่งมึงเผากระดูกตรงไหนกูอยากได้กระดูกอยู่พอดีเลย
โอ้โอ้โอ้
ข้างล่างแม่งโอ้ โอ้เหี้ย
กูต้องการกระดูก
เฮ้ย
กูเกือบโดดลงไปละ
เยอะๆ
ป๊อปมึงใจเย็นป๊อปใจเย็นมึงอย่าเพิ่งคิดสั้นป๊อปเดี๋ยวมึงได้ยุบตัวทีอยู่บนเครื่องบินนี่ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนั้น
<laughs> กูเกือบโดดลงไปละ เหี้ยแล้วทำไมกูยังใส่ชุดแอร์โฮสเตสด้วยวะเนี่ย เหมือนจะใส่อยู่นะ
อืม
ก็เปลี่ยนดี มึงเอาชุดกูไหมกูไปชุดนะเอาไหม
<laughs> เชี่ย ไม่เป็นไรเว้ยชุดนี้แหละชุดนี้แหละเว้ยเฟี้ยวดิ
เดี๋ยวกูชุดให้อ่ะ นะ
เก็บยากันไอ้ยามี
มา
กูต้องการกระดูกแค่อันเดียวเลย
ยาตรงนี้นี่
นี่กู drop ชุดไปตรงพื้นนะมึงอยากได้มึงมาเดินเดินหยิบนะกระดูกกูเต็มแล้ว
มาเอากระดูกมา
ไอ้กระดูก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 อันนี้กระหลอก
มา มา
นี่ไง
ไปลงเลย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 
อืม
ปาระเบิดลงไปเช็คก่อนไหม
ค่อยๆมาเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่ง
ใจเย็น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 
ใจเย็นนะ
ไม่ต้องถึงขั้นระเบิดก็ได้อืม
เอามาเอากระดูกมา
เดี๋ยวกูจะระเบิดแทนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเสียว
เอ้ย
กูเสียว
ไหนวะนิก
กู มีกระดูกอันเดียวเองป่ะ
เอาละ
มากูมีกระดูกอยู่เกียรวะกูมีอยู่สามเอาไปป๊อป
เออ มา
กูให้
สองอัน
เออไอ้นิกมึงเอานี่ไปนิก
กูปาไปแล้วไม่เป็นไร
อ่ะไอ้นิกอ่ะ
อะไรวะ
อีกอันหนึ่ง
ครบไหม
สวยแทงยู
กูมีอีกอันเดี๋ยวนะอีกอันหนึง
เอา โอเค อ่ะ
อ่ะ
หมดแล้วกระดูกกูหมดแล้วเอ้ยมันเอากระดูกมาทุบเป็นกระดูกได้ไหมวะ
แจม โอเคครบละ
แทงยูมากไปลงเลยข้างล่าง
ไป เราคือหน่วยอะไรวะ หน่วยซิล
หน่วยรูดเชือก
หน่วยบูเชีย
เฮ้ย
โคโยตี้ไอ้เหี้ย
โคโยตี
ไอรูด
เดาดึบๆเลยอ่ะ
เออ
นี่ไงหน่วยโคโยตี้ปึ๊บ
ใครกูทานหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ยนะครับ
ขอคิดก่อนนะแป๊บนึง ขอดูทางก่อน
เบลนเบลน
เบิร์นเบบี้เบิร์น
แฟร์กูยังไม่หมดอีกเหรอวะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ไอ้ เดี๋ยวดีนะไอ้นี่ ตอนนี้ทุกคนถือครบเพลิงคนนอกจากไฟฉายทันหมดนะไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วเหรอ
เดิน
โอ้
เดินเดินเดิน
เฮ้ย Jesus ไอ้เหี้ยของเล่น
เฮ้ยจีส
เดินเดิน
Jesus เหรอ
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่ตรงนี้อยู่นี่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 
เดินเดินขอกลุ่มเลย นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เจออะไรวะ
ไอ้จุดประดาน้ำไง
ที่ดำน้ำไง
ใช่เหรอไอเนี่ย
เก็บยังเก็บยัง
ขอเทสหน่อยแล้ว
เย็ดเ
เออ
กัน
ค
นั่นแหละ
พี่ผมขอยืม
นี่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 กูใส่แล้วกูใส่แล้ว
ขอเทสหน่อย
เฮ้ย
ขอยืมหน่อยนะเออเอาไปเลย
ขอเทสหน่อย
ไหนมันใส่ยังไง
งั้นกดใส่เลยมึงกดไอ้มึงก็กด
โอ้
เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังกระเป๋าอ่ะ
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
โอ้ ยแสงก็ได้ตาดู
ว้าว
เราก็ต้องใส่ออกซิเจนด้วยไหมเนี่ย
หล่อขึ้นเลย
หรือว่าแบบ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันมาใส่ให้แล้วมันใส่ให้แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
ไม่ใส่ให้แล้ว
ถ้าหมดก็ไปเอาบนเรือก็ได้บนเรือมี drop ให้ตลอด
โอ้ ไอดีเดียงเดียว
ต่อไปไปเอาไปไหนต่อ จะดำไปไหม
อืม
แล้วก็ไปเอาธนูต่อไปหรือว่าหน้าไม้ปะ
เออไปธนูเลยไหมเออกูอยากได้นักธนูมากกว่าหน้าไม้วะ
ธนูดิ เออธนูก่อนอัปเกรดธนูก่อน
เอ้ยแล้วกูจะถอดนี่ออกยังไงวะ
กดที่ขวานี่กดที่ขวาที่มันอะ
กดกด เออจุดกดกดกดที่ขวาที่ไอชุดประดาน้ำอ่ะมึงกดไอก่อน
อ๋อ
เออว่ะ
เออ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 
เออเคิร์ฟ
โอเค
เอ้ยแต่ถ้าเขาใส่นานๆมันจะนั้นนะ เขาเรียกว่า ไฟมันจะติดไฟอ่ะ
มันร้อนรุ่มดังไฟ
ไหนวะเดี๋ยวกูเทส
เราจะเอาอะไรอีกวะ
เออนี่
เอาธนูเอาธนูไป
ธนูเลยเหรอวะ
ธนูธนู
เออธนู
เอา
ทุกคนอยากได้ธนูกูกับพวกอยากได้ธนู
เลยเว้ย แม่งพวกกูยังใช้กิ่งไม้อยู่เลยสัสไม่เรียกว่าธนูแล้วเนี่ย
เออ กูชอบธนูนี่มันเฟี้ยวดี
ไอ้กูลืมที่ไปเอาธนูเฮียเดี๋ยวพวกเราก็ไปเอาขวานพวกเรามาเอาไอ้เนี่ยที่ดำน้ำ
หน้าพาร์ทหน้าพาร์ทหน้า
เออ
หน้าเฉย
ต่อพาร์ทหน้า
ค่อนข้างมึนงง
ไปดูโพยก่อน
เออไป ไปทำการบ้านก่อน
<coughs> ยังไงจะ part หน้าอ่ะ
พาหน้าดีกว่า
เย้
โอเค
พาร์ทนี้เรา
ตัดจบ
เป็นตัวละครไทยไป
แต่จบ
ตัดจบแต่เพียง
แต่จบทุกพวกกู
เราจะ
เท่านี้ไง
เล่นจบ
แต่พวกกูเล่นต่อ
เปลี่ยนถิ่นฐานก่อน
นี่
ตัดจบแต่พวกกูยังเล่นต่อ
นี่โดนเด็กโดนโดนโดนเด็กด่า
บายไปเจอกันครับ <laughs>